ธรรมะสำหรับคนที่เงินไม่พอใช้ คุณรู้ไหมครับว่า เงินไม่พอใช้ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว มันแค่แปลว่า วันนี้เงื่อนไขชีวิตอาจยังไม่เอื้อให้คุณเดินได้สบายเท่านั้นเอง แต่เวลาที่เงินไม่พอใช้ สิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่แค่บัญชีธนาคารที่มีเลขน้อยลง แต่คือใจเราที่รู้สึกว่ากำลังหมดค่า กำลังไม่มีแรงจะไปต่อ คุณอาจจะเคยบอกตัวเองว่า ฉันทำดีแล้วทำเต็มที่แล้ว แต่ทำไมยังไม่พอ คุณอาจรู้สึกผิดที่ไม่สามารถให้ลูกได้อย่างที่อยากให้ คุณอาจเสียใจที่ต้องปฏิเสธคนในครอบครัวเวลามีคำขอ หรือคุณอาจเหนื่อยมากจนบางวันอยากหลบหายไปจากโลกนี้สักพัก แต่ผมอยากบอกคุณนะครับ คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่กำลังอยู่ในเส้นทางที่ยังไม่ได้รับผลเท่าที่คุณหวัง สิ่งใดเกิดขึ้นได้ สิ่งนั้นก็ดับลงไปได้ ความจนความขัดสนก็มีอนิจจังอยู่ในตัวมันเอง ไม่มีอะไรอยู่แบบนี้ไปตลอด ถ้าคุณยังมีแรงเดินต่อ ถ้าคุณยังมีใจที่ซื่อสัตย์ ถ้าคุณยังไม่ทิ้งตัวเอง หลายครั้ง ที่เราท้อเพราะเราเปรียบเทียบ เรามองว่าคนอื่นมีมากกว่าเรา เราอายที่ต้องบอกใครว่าเงินไม่พอ แต่ในความจริง ทุกคนมีหนี้ในใจ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีเงิน บางคนมีเงินมากแต่หนี้ใจเยอะ บางคนมีเงินพอแต่ไม่มีความสุข บางคนไม่มีเงินพอแต่มีหัวใจที่สะอาดและไม่ขุ่น วันนี้ คุณอาจยังไม่มีเงินมากพอ แต่ขอให้คุณอย่าเสียความเมตตาตัวเอง อย่าเกลียดตัวเอง อย่าโทษตัวเอง เพราะเมื่อใจเราเริ่มโทษตัวเอง มันจะพาเราหลงลงไปในความมืดมากกว่าเดิม ธรรมะจึงสอนให้เรา รู้เท่าทันความจน รู้เท่าทันความไม่พอ แต่ไม่ให้ความจนเข้ามากัดกินใจเรา คุณอาจยังไม่รู้ว่า มีหลายคนที่เคยมีไม่พอ แต่เพราะเขาไม่ละทิ้งจิตใจที่ดีๆ วันหนึ่งโอกาสใหม่ก็มาเอง เงินมันสำคัญครับ แต่ใจเราสำคัญกว่า เพราะถ้าใจยังดียังสะอาด เมื่อมีโอกาสมาใจเราจะรับมันได้เต็มมือ แต่ถ้าใจสกปรกไปแล้ว ต่อให้โอกาสมาใจก็ไม่มีที่วางมัน คืนนี้ ถ้าใจคุณกำลังเหนื่อย ถ้าเงินยังไม่พอใช้ ไม่เป็นไรเลยครับ คุณมีสิทธิ์จะเศร้า คุณมีสิทธิ์จะร้องไห้ คุณมีสิทธิ์จะพัก แต่ขออย่างเดียว อย่าทิ้งใจตัวเอง อย่าให้เงินที่ขาดทำให้ใจขาดไปด้วย และถ้าเช้านี้ คุณยังมีลมหายใจ ยังมีมือที่พร้อมทำ ยังมีใจที่ไม่หมดเมตตา คุณยังมีโอกาสอยู่เสมอครับ และธรรมะจะเป็นเพื่อนเดินไปกับคุณทุกวัน ถ้าคุณรู้สึกว่า คลิปนี้ช่วยให้ใจคุณมีพลังใจแม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย แล้วพบกันใหม่ในคลิปธรรมะต่อไป สวัสดีครับ